วันนี้ ทำไปเรื่อยเลยครับช่วงนี้ครับข้าวกำลังจะสุกแล้ว
โอ้พอ
200-300 ไร่ไม่พลาดหรอก
ดูเด้อหลุดเลยเด้อหนู แต่ก็ดึงเลยแล้ว
เฮ้ยมันอย่างน้อยมันเป็นอย่างน้อยมันดีกว่าเดิมอ่ะ
นี่ไง บ้านจูนส่วนบ่อนาบ้านจูนบ่ มีหลงตู้ตามเวียเด้อนี่
เราตีนั้นเข้าแรงหรือเปล่าวะไอ้เมื่อกี้น่ะ
นี่กระเด็นนี่ มีบ้านเชื่อมไปเนี่ย
ต้องงัดนั่นน่ะออก
เชื่อมาเนี่ยว่านี่
ไม่ได้ ถ้ามันขูดให้มันขูดนั่นแหละ
ว่าเลย
ได้
อะไรเหมือนกันดิ เลย เดี๋ยวก็ดื้อหรอลงไปเลย เดี๋ยวกัน
มันไม่ตึงนั่นหรอกแกมันขูดข้างนี่ข้างๆนี่นะ ตีไปตีเข้านี่เมื่อกี้นะ ตีออกแรงเกินไง
เออ ตราไม่เลย
ก็หมุนดูรอบหนึ่งมันจะมีรอยขูดเด้
หมุนมาโลเอา
หมุนนะหมุนดิ
ไว้ชุนบุกเอ้ย
<laughs> เน้นไงเน้น
นี่มันเสมอป้าเวียมไม่ได้นั่นเสมอ
นี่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 
เฮ้ย
ไอ้ว่านี่ว่านี่นี่นะนี่นะนี่นี่
ครับ เที่ยวเลย แต่ก็ดื้อเลย ไปใจ
ฮะเอานี่ออกเนาะ
เออ
เอายังไงได้ นี่มันจะหักกันนี่เลย
นี่ถ้วยต่อ
ไม่เข้าลึกเกินไงเมื่อกี้
พอแล้วพอแล้ว <laughs> พอแล้ว
มันจะระเบียใส่
เออนี่
ดีพอตะพดอยู่